There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets.
สวัสดีเช้าวันเสาร์ครับผม ก็เจอกันยามเช้าครับ ในวันที่พายุกำลังจะเข้า <laughs> ก็วันนี้ลมมาจริงๆเมื่อเช้านี่ตื่นมาตั้งแต่ห้าโมงกว่า ขึ้นแล้วก็ฝนโปรย ลอยโผล่มาดับมืดเลย นะครับแต่ว่าพอไปเช็คในวินดี้เนี่ย ก็ไม่เท่าไหร่ก็เลยตัดสินใจออกมาในเช้านี้ เอ่อเห็นว่าลมใต้ลมใต้เข้านะครับก็เลยน่าน่าจะน้ำทะเลก็เลยมาดูหมายน้ำมาจริงแต่ลมนี่ค่อนข้างใช้ได้เลย <laughs> นะตอนนี้ก็เจ็ดโมงแล้วออกมาจากบ้านเมื่อกี้หกโมงกว่า ก็ตอนพายุเข้าเขาประกาศเอ่อยี่สิบสองยี่สิบหกธันวานะอันนี้ยี่สิบสามวันนี้ นะเมื่อวานไม่มีแต่ขึ้นลมวันนี้ก็ขึ้นลมใช้ได้อยู่เช้านี้นะครับวันนี้ก็ไปลองดูกันนะ เนี่ยสภาพหมาย ก็น้ำเพิ่งดันขึ้นแต่ว่าปลาไม่รู้นะครับแต่ว่าลมนี่หนักเลยแต่ว่าโรตีได้ไหม นะครับไปลองดูกัน ก็เดี๋ยวจะใช้เป็นเหยื่อตัวนี้ก่อนนะครับสายตูดตัวใหญ่นะตัว ห้าจุดห้า ลมหนักเลยแต่ว่าก็ลองดูได้ เพียงไกลๆเอา วันนี้น่าจะไม่ค่อยมีน่าจะไม่มีคนออกหรอกวันนี้ ก็คิดว่าพายุเข้า เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในตรงนี้เงียบ นู่นฝนเลยไปนู่นแล้วก้อน ดีไม่มาตกตรงนี้ แต่ค่อยๆเลาะตีไปเรื่อยๆนะฮะ เบาๆก็รีบๆแต่เขาบอกลม ต้องรอให้หมดก้อนนี้ก่อนนะหมดก้อนนี้น่าเราน่าจะเงียบ อืม เอาไม้แรกหลุด <laughs> โอ้ยหลุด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  โอ้ยมีตัวมีตัว ไม่ไม่ไม่ รีบส่งเกินยังไม่ได้ส่งเลยรีบวัดเกิน อืมโอ้หลุด โอ้ยแล้วหลุดอีกแล้ว หลุดอีกแล้ว นี่ ใส่กางเกงกันน้ำมาครับเมื่อกี้จมเอวน้ำเต็มกางเกงนะ <laughs> ได้ตัวไหมน้องวันนี้ โอ้หลุดแล้ว อะไรวะ โอ้การเราอยากเวนเนี่ย สายมันขาดอีกแล้ว อะไรวะ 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 อืม ไม่ได้ ตึงวิ่งตึงชอบอยู่โน่นชอบเรื่องมันโคก สีรถ อี ไม่ได้อืออือ อืม ปลาตัวแรกของวันนี้ครับกว่าจะได้งัดเกือบตาย อือ ขอบสาย นี่ฮะ กว่าจะได้ตัวแม่เอ้ย ตีกัน หลุดขาด นี่ครับสายตูดจิ๋ว ตัวนี้ทูโทนนะฮะแดงอ้วนนะแต่ว่าแต่ตัวเล็ก เนี่ยถ่ายรูปเลย อืม อืมงัดลอยเลย อืม อืม วัดลอยเลย วัดเบาๆหลุดทุกที อืม โอ้โหตัวเล็กตัวน้อย ตัวเล็กตัวน้อยครับ นี่ สายตุดจิ๋วสมชื่อจริงๆเลยจิ๋ว ตัวนี้ปล่อยเฮ้อะเล็กเกินเนี่ยฮะ จิ๋วจิ๋วฮี นี่สองนิ้วผมใหญ่กว่าอีก ตัวนี้ปล่อยนะ เล็กเกิน ไม่เอาไม่เอาไม่เอา มา มา จะลดจะลดติดนิดเดียว จะลดแล้วจะลดแล้วติดนิดเดีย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 ว จะลดแล้วจะลดแล้ว กินโอ้ย อืม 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 เอาจนได้ครับเอาจนได้หน่อย ไม่ได้ถ่ายเมื่อกี้ไม่ได้ถ่าย <laughs> โอ้ย ใจครับใจ เจ็ดแปดขีดนะฮะตอนนี้ ไม่ได้ถ่ายตอนที่กัดเมื่อกี้นี่ สายตุดจิ๋ว สี limited นะฮะตอนนี้ นี่ เขาเคยกัดเหยื่อเล่นปากขาดอยู่ สวยมากเลยใสสวยใสสวย ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย ไปตัวใหญ่แล้วเว้ย ตัวใหญ่แล้วเว้ย นี่เรามาอีกที่นะครับ จอดรถล็อกล็อกล้อคู่ <laughs> หรือว่ากุญแจล็อกมาพอดีเจอพี่เขาเมื่อกี้ พี่เขาตามมาจากบ้าน นี่มาดูอีกหมายหนึ่งหมายนี้ถ้าเกิดว่าไม่ได้ก็ กลับบ้านละ <laughs> ตรงนี้หมายเด็ดเวลาน้ำมา อ๋อ ถ้าส่วนใหญ่คนไม่ค่อยเข้ามาตกกันเขาไม่รู้ มาลุ้นกันครับหมายนี้ ขึ้นได้อยู่ตัวนี้เดียว แล้วได้แล้วได้แล้ว <laughs> เฮ้ย ไปกัดตรงหน้าเลยที่หน้าหน้าไข่กันเลยกัด <laughs> กัดที่หน้าไข่กันเลยไอ้สายตูดจิ๋วนะตอนนั้น <laughs> เราเอาอึ่งไปยั่วมันดู นะฮะได้เวลาถอยทัพแล้ว <laughs> ตอนนี้ก็บ่ายสองกว่าแล้วครับได้ประมาณ คนสองตัวกันนะครับก็ชมในคลิปเลย ไม่ไหวแล้ว ปวดเมื่อยตามตัว ตามร่างกายกลับไปหาหมอนวดก่อน <laughs> นี่ดูรถจอดคู่กันเลยอย่างนี้ รถเราจอดจูบกันฮะล็อกล้อ <laughs> มีที่ล็อกอันเดียว เราก็ได้สองตัวไงฮะก็วันนี้ใช้เหยื่อเป็น ตัวสายตุดจิ๋วตัวนี้ครับ นุ่นเขาสีดำนี่สี
There was once a day that I would pray for you.
แดง
I'd go and misbehave just so you'd notice too.
อันนี้ limited ก็ขอสีนี้มาจัดให้
Sneaking looks up and down from across the room.
โอเคครับเดี๋ยวยัง
Damn, what a hell of a view.
ไงเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
I feel good,
จะออกไปหา หมายที่ไหนอะไรยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ
you look great. I like you, I can't wait.
ฝากติดตามช่อง Amira fishing ด้วยนะครับ
A first time, a first date.
แต่วันนี้ลากันไปก่อนครับ
You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place.
โอ้ยด่า
I feel my heart erase. So catch me if I fall.